และนี่คือชะอวดวิทยาคารค่ะ
และขบวนขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะและต่อมานะคะก็นำขบวนโดยน้องน้ำตาลมิสแกรนด์ตากและน้องจัสตินนะคะมิสเตอร์ยูนิเวิร์สเชียงใหม่ค่ะ
สุดยอดมากๆ มาด้วยการเปิดนะครับจากหน่วยงาน
เทศบาลเมืองป่าตองนั่นเองค่ะ ขบวนแรกก็ยิ่งใหญ่แล้วนะ
ซึ่งถือป้ายโดยใครฮะ
น้องน้ำตาลมิสแกรนด์ตากนั่นเองค่ะคุณขาและน้องจัสตินมิสเตอร์ยูนิเวิร์สเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ Mr. Universe เชียงใหม่ด้วยนะครับAnd this is the parade from Patong Municipality leading with the Mr. Universe เชียงใหม่ แล้วผู้หญิงนี่ใคร
มิสแกรนด์ตากค่ะคุณ
FC นะคะ
ตาก
FC นะ
Miss Grand นะว้าว amazing
ขบวนนี้เรียกว่าเป็นขบวนรวมตัวแบบหนุ่มหล่อนายแบบนางแบบและนางงามเลยก็ว่าได้นะครับคุณค่ะวันนี้สาวเชียงใหม่ตำแหน่งเท่านั้นนะคะการันตีความสามารถค่ะ
นะ ถูกต้อง นะ Amazing beautiful and fun นะครับ เที่ยวป่าตองสวยทุกที่สนุกทุกเวลา นี่เลยครับ
สาวทุ่งสงก็มานะคะคุณขา
ครับผมและที่สำคัญนะฮะ งานเราจัด 3 วันนะฮะป้ายสุดท้าย ระหว่างวันที่
16 ถึง 18 ธันวาคมนี้ค่ะคุณขาเรียกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้คุณ
แน่นอนแน่นอนนะครับ So we held this event for 3 days. Today is the first day and the last day will be on the 18th of December.